โดยเนื่องจากที่จังหวัดพัทลุงค่ะที่จังหวัดนราธิวาสก็มีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้วยเหมือนกันค่ะโดยประชาชนจิตอาสาจังหวัดนราธิวาสรวมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรียกว่าที่วัดบางนาราอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนข้าราชการจิตอาสาเก้าศูนย์สี่แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ในการนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจจากนั้นก็ได้นำจิตอาสากาวส้นเซจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดบางนาราด้วยการกวาดเก็บขยะตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามซึ่งวัดบางนารานะคะก็ถือว่าเป็นศาสนสถานที่สำคัญของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมนะคะที่บรรดาจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะเนื่องในวันปิยมหาราชทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดทาสีหรือว่าการปรับภูมิทัศน์ต่างๆก็เพื่อที่จะน้อมรำลึกถึง
อืม ค่ะ อืม อืม
พระกรุณาธิคุณนะคะของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านั่นเองค่ะ
อืม